โอ้ย เอาเอื้อย บ่มีปลาคอบ่ข้อยมักกินปลาคอ
เอื้อยบ่มักปลาค่อ เอื้อยมักปลาดุก
มีหยังก็กินโลดเพาะ มีหน่อยก็กินตามหน่อยตัวนาง นี่ล่ะสู่แอลกินตั้งแต่ไอติมตัวน้อยไร ก็เลยได้กินน้ำพริกนี่แหละ
เอาไปทางไหนล่ะพ่อพี่อ้าย
หมดแล้วใช่ล่ะ มาหมดแล้ว
เว้ยบ่ต้องลุก อ้ายยืนได้อ้ายมีความเป็นสุภาพบุรุษพ่อ
โอ้ย
บ่ต้องลุกดอกอีนางนั่งโลด
เอา
นั่งโลดนะ
โอ้ย ไปแล้วนี่
บ่ต้องลุก
คอยปวดขี้
ใกล้แล้ว
เว้ย มีหน่อยปานนี้ดมกระเบิดนู่นนี่
ว่ามึงสิยากหยัง กันบ่อิ่มแม่ มึงก็คุยจังซี่ตัวนั่นล่ะจังเสีย
โอ้เดี๋ยวเบิดเลยเนาะ จะมักกินกันบ่
เอ้า คันบ่อิ่มบ่อยากอิ่มก็ บ่อยากอิ่มก็คุยเนาะ
โอ้คุยเอา
ยันบ่อิ่มเนาะ
โอ้ ย่านบ่อิ่ม แม่นอยู่ย่านบ่อิ่มคือกัน แต่มักกินแนวนี่ แบบแซนด์วิชเนี่ยจงรู้จักว่าเบอร์เกอร์จังซี่ แซ่บ
เบิดเลย
เฮ็ดหน่อยพุทธต้นน่ะ
เอา เบิดเลย
ไปเฮ็ดมาใหม่เด้อ เฮ็ดหน่อยโพด
เอาเอื่อยแล้วเฮ็ดจังซั่นคนกำลังสิกินข้าวแซ่บๆจะสั่งว่ะ
เดี๋ยวเอื้อยสิให้เล่าไปหาปลามาให้ชดเชย ต่อสิเอาปลาหยัง
ปลาคอพุ่นแล้วเอื้อย
เฮ้ยมันอยากเลยไป พาไปหาเอาไหม ซ้ำปลาคอซื่อๆเนี่ยไอ้มีอยู่ ตัวซ้ำพีอ่ะ
น้อยหนึ่ง น้อยหนึ่ง
ให้กินผู้เดียวบ่
ก็ กินน้ำกันก็ได้เด้อล่ะมันมีหลายอยู่ ไม่ยากพี่ ตัวเดียวก็ใหญ่เติบอยู่เลยล่ะ หามาได้ก็ได้ เป็นยังวะ โอ้ เหม็นยังวะเนี่ย กินอยู่แถวนี้ครับ เดี๋ยวมึงน่ะย้ำมึงเนาะอย่าด่ามึงกันน่ะ ห่วย ผมมีเองได้ล่ะ
คือดังดีเนาะ
ไม่ได้กินนะบ่เดี๋ยวนี้ มาเดี๋ยวมันตายแถวนี้วะ โอ้ข้ามันหมาเว้นตัวเดียวได้นี่ สี่หาตัวไม่ได้เหม็นมาเนี่ย
นางเอ้ย พ่อไปส่งกันเด้อ
จ้า
เหม็นขนาดวะ
เตรียมของกันเด้อ
ไป รถ น้ำหากินกัน ถอยว่าอยู่แถวนี้ละกินน่ะ ส่งมันมีกินหรอวะมัน ไผมาลากหมาไปวะ มาอีกแล้ว โอ้ แมนคักบัน อามเอ้ย วานหมาตายไหม อู้ ไม่ได้อาบน้ำเป็นเดือนแล้ววะเนี่ย ของไอ้เนี่ยมันมีพลังงานบางอย่าง มันทั้งอึด ทั้งทน ก็เห็นบอกเมื่อคืน อีนางห้องโอกโอกเบิดคืนเลย
อ้าย
นั่นยัง
อย่าเว้าหลาย
บ่เว้าบ่ได้ บ่มีหยังหยุดอ้ายได้ดอกตอนนี้
บอกว่าอย่าเว้า
เพราะว่าของอ้ายตอนนี้นี่ โอ้
Oh no. ไปงามนี้ คือบ่เบิงล่ะ
โอ้ยมีไผเบิ่งแน่บ่ หัวแดงเบิดโอ้ย
ถ้าอย่างกับเจ้าหัวแดงข่อยจุกหัวดาก
ทะลุกระตาบัวทะลุกระตาบัว